ทำไมคนบางคนจึงแพ้ทั้งที่ยังไม่ได้สู้ ทำไมชีวิตของบางคนถึงเหนื่อยล้า ทั้งที่ภายนอกไม่มีใครไล่ตามไม่มีอุปสรรคใหญ่โตอะไรเลย คำตอบเหล่านี้ ไม่ได้อยู่ในโชคชะตาหรือในใครคนอื่น แต่อยู่ในสิ่งที่ใกล้เราที่สุด ใจของเราเอง ใจที่พ่ายแพ้ตัวเองคือศัตรูที่อันตรายที่สุด เพราะเมื่อใจยอมแพ้สิ่งดีๆที่ควรจะทำก็จะไม่เกิด เมื่อใจยอมแพ้ปัญญาก็ไม่เกิด แม้มีโอกาสอยู่เต็มหน้า แต่ก็ไม่มีแรงจะคว้า แม้มีแสงไฟอยู่ใกล้แค่เอื้อมแต่ใจก็เลือกจะหลับตา ธรรมบทบทหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า ใจกำราบได้ยากหวั่นไหวง่าย มีความประณีตล่องลอยไปตามอารมณ์ ผู้มีปัญญาพึงกำราบใจ ให้ตรงดุจช่างศรดัดลูกศร ใจจึงเปรียบเหมือนลูกศรที่ยังไม่ตรง ต้องใช้สติและปัญญาเป็นเครื่องดัด เพราะธรรมชาติของใจ มักไม่อยู่กับที่มักปรุงแต่ง หวั่นไหวและเหนื่อยง่าย หลายครั้งที่เรารู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควร แต่ใจกลับลังเลอ่อนแอ แล้วสุดท้ายก็เลือกจะไม่ทำ ทั้งที่รู้ว่าควรจะออกกำลังกาย แต่ใจก็เลือกที่จะอยู่เฉยๆ ทั้งที่รู้ว่าควรให้อภัย แต่ใจก็เลือกจะโกรธอยู่เงียบๆ ทั้งที่รู้ว่าความดีจะเปลี่ยนชีวิต แต่ใจก็รู้สึกว่าเหนื่อยเกินไปจะเริ่มต้น ศัตรูแบบนี้ไม่มีหน้าไม่มีเสียง แต่ทรงอำนาจที่สุด เพราะมันอยู่ในตัวเราเอง ในโลกภายนอกต่อให้มีคนขัดขวางเป็นร้อย ถ้าใจยังมั่น ยังหวังดี ยังสู้โอกาสก็ยังมีเสมอ แต่ถ้าใจถอดใจแม้เพียงนิดเดียว โลกภายนอกก็ไม่อาจช่วยอะไรได้เลย ใจที่พ่ายแพ้ตัวเองคือใจที่ไม่ยอมพัฒนาตัวเอง เป็นใจที่ไม่กล้ารับความจริง ไม่กล้าก้าวข้ามความผิดพลาด เป็นใจที่พอใจกับข้ออ้างและความเฉื่อยชา เป็นใจที่หลอกตัวเองว่าเราแค่นี้ก็พอแล้ว ทั้งที่ลึกๆก็รู้ว่ายังดีได้อีก เปรียบเหมือนคนที่ลอยอยู่กลางแม่น้ำ มีเรืออยู่ใกล้ๆมีฝั่งที่ปลอดภัยอยู่ตรงหน้า แต่เขากลับไม่พายเรือ ไม่เอื้อมมือไม่ลุกขึ้น เพราะใจที่บอกว่าเหนื่อยแล้วช่างมันเถอะ ศัตรูแบบนี้ทำให้หลายชีวิตพลาดโอกาสที่ดี ทำให้ความรักดีๆต้องจบลง เพราะความไม่กล้าปรับตัว ทำให้หลายคนไม่กล้าทำดี เพราะคิดว่ามันไม่มีค่า และทำให้หลายคนอยู่อย่างเดิมไปตลอดชีวิต เพราะใจไม่กล้าเปลี่ยน พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราชนะคนอื่น แต่สอนให้ชนะใจตัวเองก่อน เพราะใจที่มั่นคงจะพาไปได้ไกล ใจที่กล้าหาญจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้เสมอ และใจที่ยอมรับความจริง จะพบแสงสว่างในที่สุด ลองมองดูชีวิตในแต่ละวัน สิ่งที่ทำให้เราท้อบ่อยที่สุด คือคำพูดของใครหรือเสียงในใจเราเอง คำว่าเราไม่ดีพอ เราเปลี่ยนไม่ได้ เราช้าเกินไป เสียงเหล่านี้ไม่ได้มาจากใครแต่มาจากข้างใน เสียงที่พรากความหวังไปอย่างช้าๆ เสียงที่ทำให้เราหยุดวิ่ง ทั้งที่ระยะทางยังเหลืออีกไม่ไกล เสียงที่ทำให้เรามองไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง แต่เสียงเหล่านี้ไม่ใช่ความจริง มันเป็นเพียงความคิดที่ผุดขึ้นตามอารมณ์ ความคิดที่ถ้าเราไม่เชื่อมัน มันก็ทำอะไรเราไม่ได้เลย เมื่อใจหวั่นไหวให้หยุดนิ่ง เมื่อใจอ่อนแอให้หายใจลึก เมื่อใจกลัวให้มองเห็นแสงในความกลัวนั้น เพราะในทุกความกลัวมีความกล้าซ่อนอยู่ ในทุกความอ่อนแอมีพลังเงียบๆรอวันถูกปลุกขึ้น เหมือนดินแห้งที่ดูไม่มีอะไร แต่ถ้าได้รับฝนแม้เพียงหยดแรกเมล็ดพันธุ์ที่ซ่อนอยู่ก็พร้อมจะแตกหน่อ ใจของเราก็เช่นกัน หากเติมด้วยศรัทธาเติมด้วยสติเติมด้วยเมตตา แม้ใจจะพ่ายแพ้มานับครั้งไม่ถ้วนก็ยังกลับมาชนะได้เสมอ การฝึกใจไม่ใช่การทำให้ใจแข็ง แต่เป็นการทำให้ใจอ่อนโยนแต่มั่นคง ไม่ยอมแพ้ต่อความรู้สึกชั่ววูบ ไม่ไหลไปกับกระแสของโลก ในชีวิตประจำวันมีโอกาสนับไม่ถ้วนที่จะฝึกใจ เริ่มตั้งแต่ตื่นนอน จะเลือกบ่นว่าขี้เกียจหรือจะลุกขึ้นเพื่อเริ่มวันใหม่ ระหว่างทางรถติด จะเลือกโมโหหรือจะมองว่าเป็นโอกาสฝึกความอดทน เจอคำพูดไม่ถูกใจ จะเลือกโต้กลับหรือจะนิ่งเพื่อไม่ให้ใจมัวหมอง แค่วันเดียวก็มีบททดสอบมากมายให้เราเลือกฝึกใจเสมอ แต่ทุกการฝึกนั้นไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอ กลับทำให้ใจนิ่งลึกและเบาอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ธรรมะจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปค้นหาไกล แต่คือสิ่งที่ต้องกลับมาดูใกล้ๆใจ ดูว่าใจวันนี้แข็งแรงพอหรือยัง ใจยังพ่ายแพ้ต่อความกลัวความขี้เกียจความเศร้าหมองอยู่ไหม เพราะตราบใดที่ใจยังพ่ายแพ้ ชีวิตก็ยังไม่ไปไหน แต่หากใจเริ่มเข้มแข็งแม้เพียงน้อยนิด เส้นทางข้างหน้าก็เริ่มชัดขึ้นทันที ไม่มีใครเปลี่ยนโลกได้ถ้าเปลี่ยนใจตัวเองไม่ได้ ไม่มีใครเปลี่ยนชีวิตได้ถ้ายังแพ้ใจตัวเองอยู่ ธรรมะในใจจึงเป็นเหมือนเข็มทิศ ไม่ใช่ให้พาไปทางไหน แต่ให้เรารู้ว่าเรายังไม่หลง และที่สุดของการไม่พ่ายแพ้ ไม่ใช่การเอาชนะทุกสิ่ง แต่คือการรู้จักปล่อยวางในเวลาที่ควร คือการไม่ยอมให้ใจตัวเองพาไปสู่ความมืด แต่พาใจกลับมาอยู่กับความจริงความดีและความสงบ เพราะเมื่อใจไม่แพ้ตัวเอง ไม่มีอะไรในโลกที่ทำให้เราแพ้ได้อีกเลย บางครั้งการที่ใจพ่ายแพ้ ไม่ได้แสดงออกด้วยความล้มเหลวใหญ่โต แต่มันแอบซ่อนในความเงียบความเฉยเมย และความไม่อยากทำอะไรเลย เหมือนบ้านที่ไม่ได้พังด้วยพายุ แต่พังด้วยปลวกที่กัดกินอย่างเงียบๆ ใจที่ไม่ถูกฝึกฝนก็เช่นกัน มันจะถูกความคิดลบๆค่อยๆกัดกิน จนหมดเรี่ยวแรง ลองสังเกตดูใจในแต่ละวัน เมื่อมีสิ่งไม่ถูกใจเกิดขึ้น เรารับมืออย่างไร เมื่อมีคนตำหนิเราหงุดหงิดทันที หรือมองย้อนกลับด้วยปัญญา เมื่อเจอปัญหาเราท้อทันที หรือค่อยๆมองหาทางออก ใจเป็นจุดเริ่มของทุกอย่าง ความคิดมาจากใจ คำพูดมาจากใจ การกระทำก็มาจากใจ ถ้าใจพลาดสิ่งที่ตามมาก็จะพลาดทั้งหมด ใจจึงเป็นเหมือนรากของต้นไม้ ถ้ารากอ่อนแอต้นไม้จะไม่มั่นคง แต่ถ้ารากแข็งแรงแม้ลมแรงก็ไม่อาจโค่นได้ วิธีฝึกใจไม่จำเป็นต้องไปไกล ไม่จำเป็นต้องอยู่ในป่า ไม่ต้องรอให้ว่าง แค่เริ่มจากจุดเล็กที่สุด เริ่มจากวันนี้ ตอนเช้าลองหายใจเข้าออกสักสามครั้งอย่างรู้ตัว ระหว่างกินข้าวลองกินด้วยความรู้สึกขอบคุณ เวลารู้สึกโกรธลองหยุดก่อนจะพูดสักนิด แค่เพียงเท่านี้ใจก็เริ่มได้ฝึกแล้ว การฝึกใจไม่ใช่เรื่องไกลเกินไป แต่เป็นเรื่องของการมีสติ เพราะสติคือสิ่งเดียวที่จะหยุดใจไม่ให้พ่ายแพ้ไปกับอารมณ์ และสติจะนำพาปัญญาเข้ามา เมื่อมีปัญญาใจก็จะไม่ตัดสินตัวเองเร็วเกินไป ไม่ด่วนสรุปว่าเราไม่ดีพอ หรือเราทำไม่ได้ ใจที่ไม่พ่ายแพ้ตัวเองคือใจที่อ่อนโยนต่อความผิดพลาด แต่ไม่ตามใจความขี้เกียจ คือใจที่ให้อภัยตัวเอง แต่ไม่หยุดที่จะพัฒนา คือใจที่รู้ว่าเราควรดีกับตัวเอง แต่ไม่ใช้คำว่ารักตัวเอง เป็นข้ออ้างเพื่อหนีความจริง เปรียบเหมือนครูที่เมตตาแต่ไม่ละเลยนักเรียน ใจที่ไม่พ่ายแพ้คือใจที่คอยเตือนคอยนำคอยปลุก ไม่ให้ตัวเราหลงไปตามอารมณ์ ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราทนทุกข์ แต่สอนให้เราเข้าใจทุกข์ เพราะเมื่อเข้าใจเราจะไม่กลัวมัน และเมื่อไม่กลัวใจก็จะไม่ถอย เมื่อไม่ถอยชีวิตก็จะเดินหน้าอย่างสงบและมั่นคง หลายคนคิดว่าการแพ้ใจตัวเองเป็นเรื่องเล็ก แต่จริงๆแล้วมันเป็นรากเหง้าของความทุกข์ทั้งหลาย คนที่พ่ายแพ้ใจตัวเองบ่อยๆ จะเริ่มไม่เชื่อในความดี จะเริ่มไม่เชื่อในความพยายาม จะเริ่มคิดว่าทุกอย่างไม่มีประโยชน์ แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ความจริง มันเป็นเพียงเสียงจากใจที่อ่อนล้า เหมือนคนที่หิวมากจะมองทุกอย่างเป็นปัญหา แต่พอได้กินข้าวความคิดก็เริ่มกลับมาปกติ ใจของเราก็ต้องเติมอาหารเช่นกัน อาหารของใจก็คือธรรมะ คือการฟังสิ่งดีๆ อ่านสิ่งสร้างสรรค์ อยู่กับคนที่มีปัญญาและหมั่นสะท้อนใจตัวเอง เมื่อใจได้อาหารใจก็จะไม่หิว เมื่อไม่หิวก็ไม่เร่ร่อนไม่สับสน ไม่ต้องวิ่งหาสิ่งชดเชย คนที่ใจอิ่มด้วยธรรมะ จะมีแววตาที่สงบ จะมีรอยยิ้มที่ไม่ต้องเสแสร้ง จะมีกำลังใจแม้ในวันที่ไม่มีใครให้กำลังใจ และจะรู้ว่าพ่ายแพ้ใจตัวเอง คือบทเรียนไม่ใช่จุดจบ เพราะทุกครั้งที่ล้มยังมีโอกาสลุก แต่ถ้าใจยอมแพ้แม้จะยืนอยู่ก็เหมือนล้มทั้งที่ยังไม่เริ่มเดิน อย่ารอให้ชีวิตสายเกินไป อย่ารอจนจิตใจชาชินกับความแพ้ แค่เริ่มหันมาฝึกใจทีละนิดความเปลี่ยนแปลงก็เริ่มเกิดขึ้นแล้ว เพราะใจนี้เอง ที่จะเป็นทั้งพาหนะและเครื่องนำทาง เป็นทั้งเหตุแห่งทุกข์และเหตุแห่งความพ้นทุกข์ การชนะใจตัวเองไม่ใช่เรื่องของใครเก่งกว่าใคร แต่คือเรื่องของใครซื่อสัตย์กับความจริงในใจตัวเอง ใครกล้ายอมรับว่าตนยังอ่อนยังพลาด และยังพร้อมจะเปลี่ยนแปลง เพราะใจที่รู้ตัวคือใจที่เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ใจที่ไม่ยอมแพ้ตัวเอง คือใจที่พร้อมจะเป็นอิสระ ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เคยรู้สึกเหนื่อย แต่สิ่งที่ต่างกันคือบางคนพักเพื่อเดินต่อ ในขณะที่บางคน พักแล้วไม่ลุกขึ้นอีกเลย หัวใจของธรรมะจึงไม่ได้อยู่ที่การไม่ล้ม แต่อยู่ที่การรู้ตัวและไม่ยอมแพ้ตอนที่ยังมีลมหายใจ ใจที่พ่ายแพ้ตัวเองจะหาข้ออ้าง แต่ใจที่ฝึกแล้วจะหาทางออก ข้ออ้างทำให้เราหยุดอยู่ที่เดิม แต่ทางออกจะพาเราไปข้างหน้าแม้จะช้าแม้จะยาก แต่อย่างน้อยมันก็เป็นการเดิน ทุกเช้าคือโอกาสใหม่ในการเลือกว่าจะอยู่กับข้ออ้าง หรือจะเลือกเปลี่ยนแปลง ทุกปัญหาคือบททดสอบว่าเราจะหนีหรือจะเรียนรู้ และทุกวินาทีของชีวิตคือเครื่องฝึกใจที่มีค่าที่สุด บางครั้งการแพ้ก็ไม่ได้เลวร้ายเสมอไป ถ้าเราแพ้เพื่อรู้จักความจริงแพ้เพื่อรู้จักถ่อมตัว แพ้เพื่อเห็นว่าตัวเองยังต้องฝึก ก็ถือว่าแพ้เพื่อจะชนะในระยะยาว แต่ถ้าใจแพ้แล้วไม่คิดจะเรียนรู้ ก็ไม่ใช่การแพ้ที่มีค่า เหมือนคนที่ล้มแล้วไม่ลุก ไม่ใช่เพราะเขาล้มแรง แต่เพราะเขาไม่อยากลุก ใจที่พ่ายแพ้ตัวเองจะทำให้เราใช้ชีวิตอยู่กับความเสียดาย อยู่กับความรู้สึกว่าน่าจะทำได้ แต่ก็ไม่เคยลงมือทำจริง แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยคำว่าน่าเสียดาย ธรรมะจึงไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ แต่คือแสงสว่างที่คอยเตือนเราว่า เรายังมีพลังเสมอตราบใดที่ใจยังไม่ยอมแพ้ ลองมองดูรอบตัว ผู้ใหญ่บางคนยอมแพ้เพียงเพราะเจ็บครั้งเดียว เด็กบางคนยังลุกขึ้นแม้ล้มมาหลายครั้ง ต่างกันที่ใจไม่ใช่อายุ ต่างกันที่การมองตนเองไม่ใช่โชคชะตา พระพุทธเจ้าไม่ได้สร้างศาสนาเพื่อให้ใครกราบไหว้ แต่เพื่อให้ทุกคนกลับมารู้จักใจตัวเอง ใจที่พ่ายแพ้เพราะความไม่รู้คือสิ่งที่พระองค์ทรงเห็นว่าต้องแก้ก่อนสิ่งอื่นใด ดังนั้นการเข้าใจธรรมะคือการกลับมาดูใจว่า วันนี้เราแพ้ใจตัวเองในเรื่องอะไรบ้าง เราปล่อยให้ความคิดลบๆนำทางไปถึงไหนแล้ว เราหยุดตัวเองจากสิ่งดีๆ เพราะความกลัวกี่ครั้งแล้ว เมื่อรู้ทัน เราจะเริ่มหาทางฝึก อาจยังไม่เก่งแต่อย่างน้อยเราจะไม่เผลอ อาจยังไม่ชนะแต่อย่างน้อยเราจะไม่ยอมแพ้โดยไม่มีเหตุผล ใจจึงเปรียบเหมือนกล้ามเนื้อ หากไม่ฝึกมันก็จะอ่อนแรง แต่หากฝึกไปเรื่อยๆแม้จะช้ามันก็จะแข็งแรงขึ้นทีละน้อย ใจที่เข้มแข็งจะไม่โอ้อวด แต่จะนิ่งเรียบและมั่นคง ใจที่พ้นจากการพ่ายแพ้ตัวเองจะไม่ตื่นตระหนกแม้ล้มอีกครั้ง แต่จะยิ้มรับและก้าวต่อไปอย่างอ่อนโยน ชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่ขอให้ใจยังมีแรงที่จะพัฒนา ไม่ต้องเก่งที่สุดในห้อง แต่ขอให้เป็นคนที่ไม่หยุดเรียนรู้ ไม่ต้องมีคนเข้าใจทั้งหมด แต่ขอให้เข้าใจตัวเองมากพอที่จะไม่ยอมแพ้เพราะคำพูดคนอื่น ใจถ้ารู้จักใช้เป็นจะกลายเป็นมิตรแท้ แต่ถ้าปล่อยตามอารมณ์มันจะกลายเป็นศัตรูเงียบ ทุกวันคือโอกาสฝึกใจ และทุกการฝึกคือเมล็ดพันธุ์ของอิสรภาพ อิสรภาพที่ไม่ต้องอยู่ภายใต้อารมณ์ อิสรภาพที่ไม่ต้องวิ่งหนีตัวเอง อิสรภาพที่ไม่ต้องพ่ายแพ้ให้กับความคิดที่ไม่เป็นจริง เพราะเมื่อใจไม่พ่ายแพ้ แม้ข้างนอกจะวุ่นวายใจก็ยังสงบ แม้ชีวิตจะผิดหวังใจก็ยังไม่ถอดใจ แม้ต้องเริ่มต้นใหม่ใจก็ยังกล้า และในที่สุด ใจนี้เอง ที่จะพาเราไปพบเส้นทางแห่งการหลุดพ้น ไม่ใช่จากโลก แต่จากความพ่ายแพ้ในตัวเราเอง บางครั้งเราอาจคิดว่าปัญหาในชีวิตมาจากคนอื่น มาจากสิ่งแวดล้อมมาจากโชคชะตา แต่น้อยครั้งนักที่เราจะหยุด เพื่อมองเข้าไปในใจของตัวเอง และเมื่อเรากล้ามองอย่างซื่อสัตย์ เราจะพบว่าศัตรูที่ทำให้เราท้อแท้มากที่สุด ไม่ใช่คำพูดของใคร ไม่ใช่ความล้มเหลวในอดีต แต่คือใจที่เลิกเชื่อตัวเอง ใจที่เลิกหวังเลิกฝันเลิกพยายาม และยอมปล่อยให้วันเวลาผ่านไป โดยไม่คิดจะลุกขึ้นอีกเลย ธรรมะจากพระพุทธเจ้าไม่ได้มีไว้ให้ท่องจำ แต่มีไว้ให้ใช้ในวันที่เราอยากยอมแพ้ มีไว้ปลุกใจในวันที่เหนื่อยเกินไปจะอธิบาย มีไว้เติมแสงให้หัวใจในวันที่รู้สึกมืดมน คำสอนในธรรมบทตอนหนึ่งกล่าวไว้ว่า ใจย่อมนำคนไปสู่ความพินาศหากไม่รู้จักฝึก เหมือนม้าแกลบที่ไม่มีเชือกคุมวิ่งไปตามอารมณ์ ก็พาเจ้าของหลงป่าพาตัวเองตกเหว แต่ถ้าใจได้รับการฝึกใจนั้นจะกลายเป็นเพื่อนแท้ คอยชี้ทางคอยปลอบประโลมคอยเตือนให้เรากลับมาสู่ทางแห่งความจริง เพราะฉะนั้นต่อให้เคยพ่ายแพ้กี่ครั้ง ก็ไม่มีวันสายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่มีคำว่าเปลี่ยนไม่ได้สำหรับใจที่พร้อมจะเติบโต ไม่มีคำว่าหมดหวังสำหรับใจที่ยังหายใจและยังเชื่อในแสงสว่าง ทุกเช้าที่ลืมตาคือโอกาสที่ใจจะเลือกอีกครั้ง จะเป็นวันใหม่ที่ใจยอมแพ้อีกวัน หรือจะเป็นวันที่ใจเริ่มเปลี่ยน แม้เพียงหนึ่งก้าวเล็กๆ คนที่ชนะใจตัวเองไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่ไม่ยอมทิ้งตัวเองในวันที่รู้สึกแย่ที่สุด คือคนที่ยังมีเมตตากับตัวเองแม้จะพลาด คือคนที่ยังเชื่อว่าชีวิตดีขึ้นได้ถ้าไม่เลิกพยายาม เหมือนดอกไม้ที่ผลิบานในดินแข็ง เหมือนแสงจันทร์ที่ยังสะท้อนแม้ในคืนมืด ใจที่ไม่ยอมแพ้ตัวเอง คือความงดงามที่แท้จริงของมนุษย์ สุดท้ายนี้ หากวันใดที่รู้สึกเหนื่อยรู้สึกแพ้รู้สึกอยากหยุด ให้หลับตาแล้วถามใจเบาๆว่า เรากำลังแพ้อะไรกันแน่ มันคือความจริง หรือเพียงแค่ความรู้สึก เราหยุดเพราะหมดแรง หรือเพียงเพราะหมดหวัง และคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด เราจะยอมแพ้ให้กับใจที่อ่อนแออีกครั้ง หรือจะเริ่มต้นฝึกใจวันนี้ คำตอบอยู่ในใจเงียบๆของเราเอง เพราะในที่สุด ไม่มีใครเป็นศัตรูเรานานเท่าตัวเราเอง และก็ไม่มีใครเป็นเพื่อนแท้ได้นานเท่าใจที่ได้รับการฝึกให้มั่นคง ศัตรูที่แท้จึงไม่อยู่ข้างนอก แต่ซ่อนอยู่ในใจที่เราปล่อยไว้ตามยถากรรม และเพื่อนแท้ที่สุด ก็อยู่ในใจเดียวกันนั้น แค่เราเริ่มหันกลับมาดูแลมันอย่างอ่อนโยน ใจที่พ่ายแพ้ตัวเอง อาจทำให้เราล้ม แต่ใจที่ไม่ยอมแพ้อีกต่อไป จะพาเราลุกขึ้นมาอีกครั้งอย่างงดงาม